สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านท่านผวกตกรนะครับซึ่ง ผมก็รู้จักท่าน นานโขพอสมควรนะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงาน ใน ซึ่งเป็นงานที่ผมคิดว่าเป็นงานที่สำคัญมากเลยนะครับเป็นงานที่พวกเรามารวมกันแล้วก็ช่วยกันปลูกป่านะครับซึ่งอันนี้ เป็นสิ่งที่คิดว่า เป็นประโยชน์แก่มวลชาติมากนะครับผมเอง ก็ทั้งที่เป็น ศิลปินนะครับแต่ก็ได้ มาร่วมปีนี้เป็นปีที่2นะครับแล้วก็คิดว่าคงจะต้องมาอีกนะครับคงจะมาอีกนะครับ สำหรับวันนี้ผมคิดว่า งานเต็มไปด้วยความอบอุ่น เต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความทุกสิ่งทุกอย่าง ที่วันนี้ผมรู้สึกอบอุ่นแทนเลยนะครับว่า โอ้โห คนเราเนี่ยมีความรักในแผ่นดิน รักในพระเจ้าอยู่หัวของเรา อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดที่ คนไทยทุกคน มีความรัก มีความปรองดองซึ่งกันและกัน เราไม่มีการแตกแยกกัน เราจะรักกันตราบชั่วดินสลาย ความจริงแล้วผมเองก็ไม่ใช่นักพูดหรือนักอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าพูดจากหัวใจว่า เกิดจากความรัก ความรู้สึก รักใคร่ในแผ่นดินไทยของเรา นะครับตอนนี้นะครับผมว่า จะเป็นการแสดงออก ของมวลมนุษย์ ทั้งหมดนะครับในแผ่นดินไทย ที่แสดงความรักในแผ่นดินและก็ ความรักของ คนทุกที่พวกเราอยู่ทุกวันนี้นะครับผมคิดว่าอย่างไรก็ตาม ผมพูดไม่เก่งหรอกนะครับแต่ว่าความรู้สึกในหัวใจผมเนี่ยมัน บอกได้ว่าผม มีความรักในแผ่นดินเช่นเดียวกับพวกท่านนะครับ วันนี้ก็ตามนะครับผมขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ในหลวงอันเป็นที่รักของพวกเราทั้งหมด ได้ดลบันดาลให้พวกท่าน จงมีความสุขความเจริญคิดอะไรให้สมความปรารถนาคิดอะไรอยากจะ ถูกลอตเตอรี่ขอให้ถูกลอตเตอรี่นะครับอยากจะ ตำแหน่งเลื่อนขอให้ตำแหน่งเลื่อนทุกคนทุกท่านนะครับขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านด้วยความรักและเคารพจากกระผมสมบัติดีนะครับขอบคุณมากครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน .com